ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตทีม ID หลักสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมา repass ไคโด2 part ด้วยนะครับเอาจริงๆก็อยากจะเจาะเป็นตัวใหม่นะครับ แต่ก็มันไม่ค่อยออกเนาะก็ได้แต่ไคโดมานะครับอ่ะก็ เดี๋ยวจะไปเอาตัวใหม่ไดเล็บอ่ะตาเดียวนะครับ มาเจาะรู นะครับแรกๆว่าจะเจาะปีกแต่เจาะผี ว่าจะเจาะปีกหรือเจาะผีก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าน่าจะเจาะปีก เนี่ยอ่ะตอนนี้พี่ยังสองจิตสองใจอยู่นะครับ ไม่รู้จะเจาะตัวไหนดีเนาะก็ ตัวไหนดีนะ ตัวไหนดีนะ เราจะเน้น damage แล้วกันนะครับ เป็นปีกเนาะปีกเท่ๆไป แล้วก็จะตีบวกด้วยนะครับอ่ะก็ ตัวเจาะรูพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็พี่น่าจะไม่ได้เร่งเวลาเพราะว่าไม่มีตังค์นะครับ ไม่มีตังค์นะฮะก็ สำหรับ patch หลังๆนะครับ พี่มองว่าใครมีตังค์ก็แป๊บเดียวก็ตามทันนะครับ มีตังค์รวยๆเลยนะฮะแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวก็ตาม นำได้เลยนะครับสำหรับคนที่เล่นหลังๆแล้วก็มีเงินนะครับ เพราะว่า ระบบเล่น ก่อนหน้านี้มัน ต้องใช้เวลานะครับ แต่ตอนนี้มันก็ <laughs> มีเรื่องเงินมาแก้ปัญหาได้เยอะเนาะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะวนเยอะเกินอ่ะ ก็ตอนนี้ก็ทีมพี่ก็ไม่ได้เก่งเพิ่มอะไรขึ้นนะ เพราะว่าตัวไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวมันจะ34ผลแตกอีกนะครับ เราก็จะเอาสัก 90% มันกี่ลูกนะอ่ะ91แล้วกันนะ48เนาะก็น่าจะไม่แตกหรือเปล่านะฮะ ใส่ไปเลยได้ไหมปึ๊บโอเค ไม่แตกนะครับ อย่างนี้ติดละโอเค แล้วก็เรื่องตัว meta นะครับ หลังๆพี่อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่า เดี๋ยวค่อยดูก่อนนะครับว่า น่าทำตอนไหนนะครับ เดี๋ยว รอสัก อัปเดต30แล้วกันเดี๋ยวพี่มาทำทีเดียวนะครับขี้เกียจทำหลายๆ EP เพราะว่ามันก็เป็นเดิมๆนะครับ ก็พอตัวนี้ตกปุ๊บอีกตัวหนึ่งก็ไม่น่าใช้นะครับ แต่เดี๋ยวถ้ายังไงพี่น่าจะมาทำเป็นอันดับ part น่าใช้คู่กันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ มันมีหลาย combo เนาะพี่ก็เลยยังไม่ได้มาทำให้ดูแบบเต็มที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่า มันมีหลายอย่างที่เราสามารถใช้คู่กันได้แล้วมันดีนะครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่พิจารณาของแต่ละคนนะครับ ว่าไอ้ตัวนี้ดีตัวนั้นดีกว่า หรือว่าตัวนั้นดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่า ความคิดของเราเนี่ยสมมุติว่าอ่ะมี2 part นะครับ เป็นขี้ปีกขี้ผีอะไรอย่างนี้อ่ะนี่นะครับ มันก็ดีคนละแบบเนาะโอเคนะครับ ก็อย่าเพิ่งตีกันในคอมเมนต์หรืออะไรนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้ก็ part ที่พี่เล็งไว้ก็จะเป็นพวกคิ ผีไม่น่าจะเล็งผีไม่น่าจะใช้นะครับอ่ะอี <coughs> คิลีดนะฮะไม่หวัง part ลับเพราะว่า ไม่น่าได้นะครับ แต่ถ้าได้เป็น part ลุงมาพี่ก็น่าจะพอเลยเพราะว่า พี่เกียจรีหานะผินไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็ rate ช่วงนี้บางคนออกก็ออกเลยนะครับบางคนไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะเพราะว่าอันนี้มันไม่มีการันตีเนาะมันก็เป็นแค่การสุ่มนะครับอ่ะก็อาจจะดวงดีฟุกได้อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็ แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนเนาะ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวใหม่นะครับสำหรับไดเล็บก็ จะหาได้จนกว่าถึงอัปเดต30นะครับก็คืออาทิตย์หน้าอ่ะพี่คลิปนี้พี่น่าจะลงประมาณวันจันทร์นะครับน่าจะลงวันจันทร์นะ ก็จะหาได้ถึงวันเสาร์ตอนคืนนะครับจนถึงก่อนอัปเดต30นะครับมันก็ยังหาได้อยู่นะแต่พอถึงอัปเดต30แล้วไม่น่าหาได้แล้วนะครับสำหรับ ตัว DY ที่เป็นตัวเดเลฟนะครับเฉพาะตาเดียวเนาะส่วนเกียวเมยังหาได้อยู่นะครับเสาหลัก หินผาในเรื่องของคิเมสึโนะยายบะนะฮะลิ้นพันขออภัยด้วยนะครับ สองข้างเจริญตรงกลาง <laughs> เน่า โอเคนะครับรี part นี่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ถึงเราจะมี passive luck นะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ดวงเราดีขึ้นนะครับเพราะมันเป็นการสุ่มมันไม่มีการันตีนะครับสำหรับเรื่อง ของ passive ที่เราสามารถสุ่มได้นะครับอ่ะก็ พี่ไม่เข้าใจว่าเขาจะเพิ่ม passive luck มาทำไมแทนน่าจะเปลี่ยนเป็นการันตีเนาะแต่ก็ถ้าเปลี่ยนมาก็เขาก็จะหาตังค์จากแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ต้องดูกันไปเนาะว่าเขาจะ เพิ่มเป็นการันตี passive มาเมื่อไหร่นะครับอ่ะก็ เหลืออีกประมาณ11ทีแล้วนะครับพี่ก็น่าจะไม่ได้เร่งความเร็วเพราะว่ามัน แป๊บเดียวนะครับดีมันมีหินให้ดีอยู่ประมาณ20ที20กว่าทีนะครับ แล้วก็พี่ไม่ค่อยอยากซื้อขายใน map นี้แล้วนะครับไม่อยากเสียตังค์กับมันแล้วนะครับก็เลย ผ่อนเรื่องการไต่บอร์ดแล้วนะครับบอร์ดที่พี่ติดตอนนี้ก็น่าจะมีแค่ เปิดไข่นะครับยังติดเงินอยู่แล้วโอเค เดี๋ยวพี่จะติดแค่เปิดดาวแล้วพวก DPS เงินพี่ก็น่าจะปล่อยไปเลยนะครับจนกว่าเงินจะหมดเราค่อยฟาร์มเนี่ยอีกรอบทีเดียวเนาะ ขอร้องนะฮะ buff ลุงถ้ามานะครับถ้าเดเลฟฟังอยู่นะฮะอย่าเอาลักลุงมานะฮะได้เกินได้เป็นร้อยๆรอบแล้วนะครับช่วงนี้ ลักลุงระบาดมากครับสำหรับ ID พี่นะ ID หลักเลยนะฮะ ID รองได้แต่ part ที่ ID หลักต้องการนะครับพี่ว่าจะเอา ID หลักเป็นไอ้นั่นแหละ ID หลักเอา ID รองเป็น ID หลักแล้ว Noob To pro นะครับ ID รอง อ่ะโซเลอร์หนึ่งนะฮะ เห็นไหมอันนี้600กว่าหินนะฮะก็ยังเกลือนะครับอ่ะก็ ช่วงนี้ถึงจะไม่ค่อยได้รี part แต่ก็ไม่ได้รีให้เห็นนะฮะพูดงี้ดีกว่าไม่ได้รีให้เห็นแต่ก็พี่ก็รีไปหลายรอบแล้วนะครับพยายามหาเป็น leader ขี้ผีนะครับอ่ะ สำหรับ part ผีนะครับจะใช้ได้ยาวกว่าปีกนะครับเพราะว่าเรื่อง DPS เรื่องการเคลียร์มอนเรื่องการตีบอสเนี่ยดีกว่าปีกแน่นอนนะครับก็เคยเทียบไปแล้วเนาะว่า part ปีกเนี่ยมันจะดีแค่ช่วงที่ติดคีกับ auto click เท่านั้นนะครับแต่ถ้าวัดเรื่อง DPS แล้วเนี่ย part ผีจะดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่พูดสลับกันเดี๋ยวจะงงนะครับเหมือนเราจะได้เกลือเนาะก็ ถ้าเกลือตอนนี้พี่ก็น่าจะปล่อยไว้งี้นะครับค่อยๆฟาร์มไม่ไปหาซื้อนะครับเพราะช่วงนี้พี่ก็ไม่ไปหา trade ไม่ได้เปิดตลาด trade แล้วนะเพราะว่า รู้สึกว่ามันไม่อยากเสียตังค์กันแบบนี้แล้วนะครับอย่างที่บอกเลยกะโหลก2นะครับอย่างนี้ ดูง่ายๆนะครับเวลา part ดีๆมันจะหยุดตรง part ดีๆมันจะเลยไปอยู่แล้วนะครับมันจะไม่หยุดให้นะครับ เห็นไหม ก็จะได้ list 2นะครับเห็นป่ะ เราไม่จำเป็นต้องนับนะครับว่ามันผ่านไปกี่ part กี่ part แล้วมันจะไปลง part ไหนนะครับเราแค่ดูว่าไอ้ part แย่ๆที่มันอยู่ตรงดงลุกแบบเนี้ย มันก็จะลง part แย่ให้เรามันจะไม่ลง part ดีให้เรานะครับก็ สุดท้ายได้ที่ ได้แหละได้ถุงเงินอ่ะอ๋ออยู่นี่นะครับ ได้ถุงเงินมานะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลย แล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับการอัพ talent นะครับ อยู่ไหนวะนี่เดี๋ยวปักหมุดไว้ดีกว่า การอัพ talent ตัวละครสำหรับตัวที่เจาะรูแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องตันทุกช่องนะครับดูว่า passive ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็คือตอนนี้พี่มีเป็นปีกเนาะเป็นปีกนะครับเป็นปีกปีกทำอะไรได้นะครับเดินเร็วเดินเร็ว damage แรงนะครับแค่นั้นนะครับมีดีแค่นี้นะครับบวก damage 75% นะครับแล้วก็น่าจะเดินเร็วแต่เดินเร็วนะของผีพี่จำไม่ได้แล้วว่าเดินเร็วเท่าไหร่นะครับก็เราก็จะไม่อัพเดินเร็วเราก็จะอัพเป็นพวก damage พวกนี้ไปนะครับแล้วก็อัพตีไวไปด้วยเนาะเพราะว่า ตัว part ปีกเนี่ยไม่ได้เพิ่มattack speed หรือว่าความเร็วการโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นก็อัพประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการวิ่งของมันกันนะครับน่าจะได้ damage อยู่เนาะ part อ่ะนี่เห็นไหม 13e เหมือนกันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับ part ปีก part เดียวอ่ะจะเก่งเท่ากับเจ้านี่นะครับอ่ะเห็นไหม2 part นะครับสำหรับกิว บิซซิ่งกับ Dragonic นะครับแต่ไอตัวนี้ part ปีก part เดียวแค่เจาะรูก็เลยเก่งนะครับเห็นไหม double ปีกก็ 19e จะเก่งเท่า God ปีกนะครับแต่ว่า เรื่อง part God เนี่ยดีกว่า part ปีก 100% อยู่แล้วนะครับคลิปนี้ก็ อาจจะไม่ได้มีสาระเยอะแต่ก็อาจจะบ่นๆไปเยอะๆนะฮะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้นะครับถึง damage เนี่ยสมมุติว่า พี่ได้เจ้าไอ้นี่ตัวนี้ได้ตาเดียวเจาะรูออกตู้มาแล้วนะครับถึงมันจะมี damage ที่มากกว่า part God นะครับแต่ถ้าเราลองไปวัด DPS สมมุติว่า ปีกมันน่าจะตันอยู่ที่22 23e นะครับถ้าเราได้ double ปีกเนาะ ก็น่าจะตันประมาณเท่านั้นนะครับก็ นี่นะครับมาเทียบกับกิวนะครับกิวมันได้ part God เนาะ part God จะเป็นการบวก damage 125% นะครับใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด125%นะครับแล้วก็ part ปีกเนี่ยบวก damage 75นะครับเราให้เราเอา125กับ75เนี่ยมาบวกกันเนาะแล้วก็ ทำการเอาไป คูณกับ damage นะครับมาบวกกับ damage อ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าต้องการคูณก็ คูณ 2.25 นะครับสำหรับ part God นะครับอ่ะก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับว่าจะคูณหรือหารหรือบวกหรือลบอะไรก็แล้วแต่เรานะครับแล้วก็เรื่อง part God เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ตัวไหน DY อ่ะสำหรับ DY นะครับเดี๋ยวพี่จะพูดอีกนิดนึงอ่ะเรื่อง DY นะครับอ่ะสมมุติว่าเราได้ part God ในเจ้าEndeavor นะครับdamage มันก็จะ น้อยกว่าตัวหลังแต่ถ้าเรามี part God บวกกับ Leader ใช้ได้ยาวแน่นอนนะครับเพราะว่า part God เนี่ยมันเก่งในตัวของมันอยู่แล้วนะครับยิ่งเรามี leader ด้วยใช้กับทีมหลักได้นะครับถึงบางที damage มันอาจจะไม่แจ่มแต่ว่า DPS มันแจ่มอยู่แล้วนะครับ part God นี่ DPS จะแจ่มกว่าผีอีกนะครับผีขี้กับ God ขี้นี่ God ขี้นี่คือที่สุดแล้วนะครับ ถ้าที่สุดในเรื่องของการคู่ part คีก็จะเป็นเรื่อง Time Lord นะครับอันนี้ก็อย่างที่พี่บอกไปเลยนะครับอยู่ที่คนด้วยนะครับว่าคิดยังไงกับการเอา part คู่กันว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับก็แล้วแต่คนเนาะว่า จะคิดว่าอันนี้ดีอันนั้นดีหรืออันนั้นดีนะครับอันนี้ก็พี่ไม่สามารถไปบังคับความคิดใครได้เนาะอันนี้ก็ แล้วแต่ความคิดของพวกเรานะครับพี่ไม่ได้เก่งเกมนี้นะครับมีหลายๆคนที่นำพี่ไปแล้วเพราะว่า ดวงดีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับมีตังอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ มีหลายๆคนนำพี่ไปแล้วแต่พี่ก็ยังอยากแนะนำอยู่นะครับสำหรับแบบนี้เนาะก็อาจจะเห็นพี่ตบ drop ไปบ้างเพราะว่าขี้เกียจเล่นแล้วนะครับก็น่าจะ AFK เปิดไข่ยาวๆเลยอ่ะเราบ่นมา10นาทีแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้ คลิปหน้านะครับพี่อาจจะพูดถึง part คู่กันที่น่าใช้เนาะอันนี้ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อยืดยาวมากกว่านี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ